สวัสดีครับ เอฟ ซี คำล่า เอฟ ซี เป็ดน้อย แล้วก็พ่อฮักแม่ฮัก และก็แฟนคลับป๋าลองทุกคนนะครับ อุดหนุนป๋าลองช่วยป๋าลองก็อย่าข้ามโฆษณาป๋าลองไม่มีรายได้ครับ ก็ดูคลิปก็อย่าข้ามโฆษณา ถือว่าเป็นการช่วยป๋าลอง <laughs> ขอบคุณมากครับ อย่าลืมงานวันที่หกที่จะถึงพรุ่งนี้นะครับ งานวันที่หกวันนี้พวกลูกๆเขาก็จะเดินทางข้ามไป พวกพี่น็อตพี่เจ๊กหนึ่ง พี่ถั่วงอกและเพื่อนเขาก็จะเดินข้ามไปเป็นผู้ไปจัดตั้งเวทีทุกอย่างให้พ่อพ่อแม่แม่แล้วช่วยกันสนับสนุนตรงตอนนี้ก็มีแค่ร้อยยี่สิบสามสิบคนแค่นั้นอยู่ในกลุ่ม แต่พวกเราก็ต้องช่วยกันทุกคนครับในกลุ่มของเราช่วยกันคนละใบสองใบครับ ผมก็คิดว่าทุกคนก็ช่วยอยู่แล้ว ครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนก็ช่วยกันอยู่แล้ว สนับสนุนลูกสาวเรา ให้มีทุนที่จะทำต่อไป อี พี สอง อี พี แรกก็ไม่ต้องทำอะไรให้นักหนาทำอะไรดีแล้ว ค่าใช้จ่ายหักค่าใช้จ่ายก็พอได้มีทุนต่อไป เพราะฉะนั้นผมก็กราบขอบขอบคุณให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกคน ก็ขอให้ ช่วยสนับสนุน ล่าลำละครแฟนเพจนะครับ ทักไปแล้วก็ซื้อบัตรแล้วก็ ส่งสลิปเข้าไปใน เป็นหมายเลขของบัญชีของพี่ พี่วิชิตนะครับ ทุกบาททุกสตางค์ทุกอย่าง ก็จะได้ช่วยเหลือกันและกัน ลูกเราก็ไม่มีใครก็อาศัยพ่อพ่อแม่แม่ทางเมืองไทยทั่วโลก แล้วก็ทุกคนที่สนับสนุน ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ งานเราเดินตามปกติ งานจะเกิดมันก็ต้องมีมารมารชั่ว มันผุดมาจากหลุมนรกอิสัตว์เดรัจฉาน ผมพูดอย่างนี้แหละ ผมบอกว่ามึงหยุดผมก็หยุด ผมบอกแต่เมื่อคืนนี้แล้ว โอ้โหมันขึ้นมามันใส่อีก อีเนรคุณ อีไม่รู้จักบุญคุณของผู้แต่ง ผมพยายามอธิบายให้มันฟัง อธิบายให้มันฟัง มันหมาสมองหมาปัญญาควาย ผมบอกอธิบายให้มันฟังหมดว่า ผู้แต่งเขาไม่ให้ระบุชื่อเขา เพราะมันจะผิดกฎที่ว่าเขายังอยู่ในวงนั้น แล้วเขามาแต่งเพลงให้ล่าลำละคร ล่าลำละครก็มีปัญหากับวงพลพเขาอยู่ มึงเสือกกะโหลกมึงไม่รู้ มึงก็มาพูดมาก มึงมาหลอกด่าลูกกู ทีมป๋าลองพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคน พร้อมจะยืนหยัดสู้ปกป้องลูก จะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กสู้กับมันไอ้คนชั่ว ไอ้คนสารเลวอย่างนี้ มันมาจากไหน ใครเชิญมันมา มันโกรธแค้นลูกสาวเราเพราะใคร ใครสนับสนุนมันอยู่ข้างล่าง ผมรู้หมดแต่ไม่อยากพูด จะมาล้มคำล่าไม่มีทาง จะล้มตั้งแต่งาน อ่ารับรางวัลแล้ว มันล้มไม่ได้ เพราะแบ็คแบ็คคำล่ามันแข็งแรงกว่ามัน มันพยายามใส่ร้ายป้ายสีทุกอย่าง มันรู้ได้ไงว่ารางวัลนี้จะไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้อีเหี้ยมันรู้ได้ไง ไม่รู้ได้ไงก็พวกมันเป็นคนสกัดเองอะ กองประกวดเขา กองที่ให้รางวัลเขาจนไลน์มาบอกบ้านฮักทุกอย่างเขารู้หมดว่าใครไปสกัดใครเป็นคนนั้นแต่ผมไม่อยากพูดมันผ่านไปแล้วก็มาพูดพูดแต่อีเวนตะไลคนนี้แหละกับลูกน้องมันสมุนมันสามตัวที่อยู่ข้างล่าง มีไอ้ดัก มีไอ้เอ็มและมีไอ้ ต้นต้นหรืออะไรนี่แหละ ไอ้สามตัวนี้มันจะคอยป้อนข้อมูลต่างๆที่ดุว่าคำล่า ว่าเสียเสียหายป้อนข้อมูลไปให้อีเหี้ยอีแพรเป็นคนพูดเป็นคนด่า เมื่อคืนนี้ผมขึ้นชนเลยผมบอกขอทุกคนอย่าว่าผมนะ มันมีหกสิบสี่คนคนกดไลค์มันสิบสองคน ของเรามีสี่ร้อยเกือบห้าร้อยคน พ่อพ่อแม่แม่ช่วยผมสนับสนุนผม สู้กับมัน สู้กับมันสักตั้ง ใครจะลงก่อนกันผมท้ามึงใครจะลงก่อนกัน มันก็ด่าไปสาผมก็ด่าสวนด่าทุกคน ด่ามันมันก็ด่ามาผมก็ด่าเอาเลยได้เสียกันมึงลงก่อนหรือกูลงก่อนแค่นั้นเองผลสุดท้ายมันลงก่อน มันให้ลูกน้องมาแอบดูเราว่าลงหรือยังลงหรือยังสายผมส่งมามันบอกว่าไม่ลงเออไม่ลงกูลงหรอกพรุ่งนี้กูจะไม่พูดแล้วมันพูด มันลงพอมันลงปั๊บพอมันลงปุ๊บ ผมก็จัดชุดใหญ่เลยครับเพราะผมรู้ว่ามันต้องดูถ้ามันลงไปมันต้องเปิดดูผม ผมจัดชุดใหญ่เลย เด็กแม่มันก็มีลูก มึงมีสิทธิ์อะไรมาด่าลูกคนอื่นเขา มึงเอาสิทธิ์อะไรมาด่าคำล่า มึงมึงด่ามึงด่า ป๋าลองด่าพวกไอ้น็อตด่าพวกนั้นมึงอย่าไปเกี่ยวคำล่าไม่ได้เกี่ยว แค่มึงด่าคำล่างี้มึงล้มคำล่าไม่ได้หรอกไอ้พวกเม้นหัวควยพวกนั้นเหมือนกัน ไอ้พวกสามตัวอยู่ข้างล่าง มันจะหวังจะล้มคำล่ามันเอาอีแพรมาฆ่าคำล่าโอ้โหมึงมึงมึงมันรู้จักคำล่าน้อยไปไอ้สัตว์ ขอโทษผมพูดไม่ผมมันโมโห ที่ผมโกรธที่สุดที่ผมโกรธที่สุดเมื่อคืนคืออะไรเรื่องอะไรครับเข้าใจไหม ผมโกรธสุดๆเลย มันว่า พระอาจารย์ที่เข้ามาช่วยพวกเรา เอฟ ซี พวกเราพระอาจารย์พวกนี้ขโมยเงินวัด ขายกำแพงขายโบสถ์ขายศาลามาช่วยโอ้โหชิบหาย เราต้องช่วยกัน save หลวงพ่อ หลวงพ่อเข้ามาช่วยเราด้วยใจจิตเมตตาแต่ละองค์เป็นถึงระดับเจ้าอาวาสเป็นพระครูกันทั้งนั้น พระครูมันโปรดสัตว์เงินบริจาคเงินทุกอย่างท่านเอาไปช่วยผู้ยากไร้เอาเข้าวัดให้คนกิน ท่านสงสารคำล่าที่ถูกย่ำยีท่านก็ช่วยบริจาคให้ และท่านก็เข้ามาทักทายในมัสการไม่เคยมีหลวงพ่อองค์ไหนเลยที่ด่ามึง ไม่เคยมีหลวงพ่อองค์ไหนเลยที่พูดเรื่องของมึง มีแต่เข้ามาให้โยมพ่อโยมแม่ เอ็น เอฟ ซี ป๋าลอง เอฟ ซี ทุกคนได้นมัสการ พระอาจารย์สมเกียรติท่านอยู่จังหวัดตากเลยเป็นเจ้าวาดด้วย มึงอ่ะอีนรกจะกินหัวมึง พ่อมึงตายมึงเอาพระไหนจูงแม่มึงตายมึงเอาพระไหนจูง พวกไอ้สามตัวเหมือนกันมึงเป็นคนศาสนาพุทธหรือเปล่า มึงไหว้พระเป็นไหมไอ้สัตว์ พวกเราต้อง save พระอาจารย์เราไม่ต้องไปพูดถึงพระอาจารย์เป็นคนดีทั้งนั้นเป็น พระสงฆ์องค์เจ้าที่เราเคารพนับถือ แต่มันเอามาเล่น มันกล้ากล้าพูดได้ไง ว่าพระขโมยเงินวัด ขายโบสถ์ขายศาลาขายกำแพงมา ซื้อเดี๋ยวเขาก็ไล่มันหนีจากวัดโอ้โหสัตว์ พวกมึงไม่ใช่คนแล้ว พวกมึงจะมีมีแต่จะตกนรกทั้งเป็น ด่าป๋าลองเนี่ยมึงอย่าไปด่าเลยหลวงพ่อท่านไม่เกี่ยว หลวงพ่อท่านเข้ามาท่านก็มาโปรดสัตว์ เป็นกำลังใจให้ลูกๆเป็นกำลังใจให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกคน มึงมันชั่วยิ่งกว่าหมาอีก ปากเน่าๆมึงอ่ะถ้าอยู่ใกล้ผมจะตีนยัดปากมันแล้ว มึงรู้ดีมึงรู้ดีไปหมด คำล่าเนรคุณคำล่าเนรคุณมึงปากหมามึงลุมพูดอยู่นั่นแหละกูอธิบายมึงร้อยเท่าพันเท่าแล้วบอกว่าคนแต่งเพลงเขาไม่เอ่ยชื่อเขามึงก็ไม่เชื่อมึงก็ว่าไอ้ขี้ห้าโล มึงมีสิทธิ์อะไรที่ว่า ไม่เอ่ยชื่อ ผู้แต่งมันไม่รู้จักกฎหมายไม่รู้จักอะไร ขี้ห้าโลมันปากคำสองคำมันก็ว่าผมขี้ห้าโลเอาไม่รู้ได้ไงก็มันชั่งไปแล้วก็ให้พ่อกับแม่มันกินแล้วตัวมันก็กินอีกเผลอๆมันห้าโลมันกินคนเดียวด้วยมันกินขี้ดูปากมันสิปากมันดำเหมือนปากหมาเลยเดี๋ยวนี้ อีกรีข้ามชาติผมไม่ไว้หน้ามันอ่ะผมสู้ ตราบใดที่มันด่าลูกผมผมจะสู้กับมัน ผมจะไม่ยอม ใครไม่สู้ผมจะสู้ มึงขึ้นอีกถ้ามึงด่าอีกกูด่าอีก ถ้ามึงหยุดกูหยุดลูกไม่ต้องห่วงลูกสาวไม่ต้องห่วงทำงานของลูกสาวไปปล่อยเป็นหน้าที่ของพ่อ และแฟนคลับ เอฟ ซี ลูกสาวใส่กับมัน ผมบอกแล้วว่าผมตั้งช่องขึ้นมาเพื่อจะ ใส่กับพวกที่ด่าคำล่า และพ่อพ่อแม่แม่เราจะคอยปกป้องลูกจะไม่ให้ใครมาย่ำยีได้อีก เราจะเดินไปด้วยกัน เอฟ ซี ทุกคน เราจะปกป้องพระอาจารย์ เราจะปกป้องลูกสาวเรา ไอสัตว์นรก เขาทำบุญทำทานเขาเข้าวัดเข้าวา เขามีความเจริญรุ่งเรืองมึงอิจฉาพวกมึงไม่มีอะไรมีแต่อิจฉาริษยาตาร้อน อยากเหยียบคำล่าให้จมดินไอสัตว์ ไอ้ดักไอ้เอ็ม มึงอะเป็นคนหรือเปล่า มึงทำงานอะไรมึงถึงมีเวลามาเม้นได้ตลอดวัน มึงเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มึงไหมลูกกูน่ะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ทุกอย่าง มึงอะมีเงินส่งให้พ่อให้แม่มึงหรือพ่อมึงตายแล้วไอ้พวกสัตว์ อยากพูดพูดมันยิ่งขึ้นพูดแล้วมันหนัก สำเนียงสอบภาษากิริยา ดูมันเอาดูอีแพรวอ่ะดูมัน ปากหมาหมาด่าคนแล้วหัวเราะยิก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  เยาะเย้ยถากถางไอ้พวกข้างล่างก็ตบมือ ไอ้เหี้ย คนที่เข้าไปดูมือเขาไม่เข้าไปดูหรอกใครเม้นเขามึงก็บล็อกเขาหมดมึงก็เอาอีสามตัวบักสามตัวหมาสามตัวลูกน้องมึงแหละที่เม้นขึ้นไปให้มึงอ่าน คนอื่นไม่ไม่มึงไม่อ่าน คนอื่นเม้นไม่ถูกใจมึงก็บล็อกเขามึงไม่เปิดโอกาสให้ทุกคนเลย อีสัตว์ อีกะลีข้ามชาติ มึงหาเงินกับของฝรั่ง บ้านมึงมีหรือเปล่าพ่อแม่มึงมีหรือเปล่ากูอยากรู้ อย่าลืมนะครับวันที่ หกพรุ่งนี้แล้วครับพ่อพ่อแม่แม่ช่วยกันนะครับ ช่วยช่วยกันครับบัตรราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทช่วยล่าลำละครช่วยลูกสาวเราให้เดินไปถึงจุดหมาย ครับเราจะไปด้วยกันครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณครับ